โทรทัศน์ครับ
ทีวี
ครับ
ทีวีโทรทัศน์เหมือนไหม
เหมือนเหมือนกัน เฮีย
เอาลูกค้า ลูกค้าซื้อซื้อเอาดูดูชุดนี้ใช่ไหม เสียงกลางสิบนิ้ว ชุดสิบสองเนี่ย จะเป็นสามร้อยวัตต์ อ่าเบสนี่จะเป็นสามร้อยวัตต์นะ แต่แต่ตัวนี้เป็นสิบนิ้วอ่าสิบนิ้วร้อยห้าสิบวัตต์ แหลมมันจะเป็นเปโซ่นะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป็นแหลมแม่เหล็กนะ ทางบริษัทรับประกันอยู่แล้วหนึ่งปี ภายในเจ็ดวันนะลูกค้าอัดเป็นที่เต็มที่เลย ทุกอย่างมีอะไรเนี่ย บริษัทเปลี่ยนให้เลย
ครับ
เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยฮะไม่มีการรับไว้ซ่อม ภายในเจ็ดวันนะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย เปิดไปเลยอัดไปเลยไม่ต้องมีคนพังเลย เป็นชุดคาราโอเกะทั้งหมด เป็นชุดที่ขายดีชุดเพราะว่ามันราคามันไม่มันไม่แรง
ครับใช่
ราคามันไม่แรงแล้วมันกระทัดรัด ช่วงนี้ผลิตเท่าไหร่ก็หมดขึ้นทีละสองร้อยใบสองร้อยใบนะ
เนี่ยนะ
ก็หมดเพราะว่ามันราคามันไม่สูง แล้วจัดกับ power mix
อ๋อ
หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ตัวนี้ละ ไม่แพง power mix power mix ตัวนี้พันห้าร้อยวัตต์เชียวนะ
นะ
ที่ทำสิบห้าสองคูณสองอยู่นะ
ครับ
เอามาทำสิบสองสองคูณสองใช้ตัวเดียวกัน ใช้ง่ายๆนะ ตัวเดียวใช้ง่ายๆเลย
อ่ะ แล้ว เราถ้าสมมติว่าเราเอาแบบเครื่องนู้นทั้งชุดเนี่ยแล้วก็แค่ลำโพงแค่สองตัวเนี่ย
ก็ดีฮะ
เท่าไหร่ฮะ
ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เอาเอาไม้ด้วยป่ะ ทั้งไม้ทั้งไม้เลย ชุดสี่คูณสี่แต่ว่าเอาเอาลำโพงไปสองคูณสอง
ใช่ไหม
ข้างหน้าเราก็มาเพิ่มตู้อย่างเงี้ย
อ๋อ
ตู้พ่วงกัน
ครับ
แต่ไม่เป็นไรเอาไปก่อน แต่ว่าเครื่องปรุง เครื่องปรุงสี่คูณสี่ ไม้เมยพร้อมเลยตู้แหลกพร้อมเลยนะ เสาเสอพร้อมสายพร้อมไปถึงเปิดได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนนะดูก่อน
ไม่ได้รวม mix ปีอย่างเดียวฮะ
ปีข้างล่างเฉยๆชุดนะชุดแต่
ใช่ไปชุด mix mix นี่ซื้อต่างหาก
อ๋อ
mix นี่มาซื้อต่างหาก
สองหมื่นสี่นะ
สองหมื่นสี่ใช่ไหม อ่าเบาหน่อยเลย
สองหมื่นเจ็ดเก้าร้อยเก้าสิบ
รวมน้องมิกด้วย
รวมมิกไปด้วยครับ
สี่คูณสี่
สองคูณสองคูณสี่
อ๋อเครื่องปรุงสี่คูณสี่
อ๋อ
ชุดนี้เพิ่งจัดใหม่ เห็นเห็นลูกค้าชอบ
อ๋อ
ช่วงนี้ลูกค้าสั่งเอ่อสั่งพวกนี้เยอะก็เลยจัดขึ้นมาใหม่ เบสหนักๆก็ต้องเป็น บี วี นู่นตัวนี้
เอาเบสหนักๆแต่ไอ้ตัวนี้เบสไม่หนักใช่ไหม
นุ่ม
นุ่ม
ที่ฟังนุ่ม
อืม
ถ้าจะเบสกระแทกหน่อยก็ต้องเป็นทรงนู้นน่ะ ทรงทรง
ตรงนู้นนะ
บี วี
ตรงไอ้
ราคาเท่ากันราคาเท่ากัน
เอาราคาแล้วกัน
ราคาเท่ากันนะ เป็นทรง บี วี
งบมันน้อยเฮีย
ก็หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถ้าชุดนี้ชุดสองคูณสอง power mix หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
อ๋อ